เดี๋ยวผมจะขยายอาณาเขตนะเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่
ก็เมื่อกี้ผมได้ทำการแอบเล่นรอบนอกนะนอกเกมนั่นแหละ หลังจากที่ผมได้เล่นในเรียได้สักพักหนึ่งแล้วผมได้ทำการแอบสร้างบ้านสักหน่อย ก็เพิ่มอะไรบางอย่าง แบบเพิ่มไอ้ก็เรียกว่าอะไร สวนดอกไม้นะเอาไว้ฝากดอกไม้อันนี้คือยัง ไม่โตสมบูรณ์เท่าไหร่นะ นึกไม่ออกแล้วรู้ทำอะไร ก็เลยแอบเล่นรอบนอกแล้วก็ได้ทำการสร้างบ้านใหม่นะที่อยู่ตรงนี้ กด M นี่ได้ดีกว่า มาปะ พยายามบ้าน จังเกิลนะ อันนี้คือยังไม่สมบูรณ์มากนะ เดี๋ยวได้แบบ เล่นรอบนอกทีหลังทีนึงนะเพราะผม ทำไม่ครบเท่าไหร่นะ ใช่ครับ Community Center Jungle นะตรงนี้เป็นบ่อตกปลาที่ผมทำใน part ที่แล้วนะ มาลง หลุมนี้แล้วกัน ที่ผม แอบลงไปนิดๆหน่อยๆนะ ไอ้ตรงหลุมพวกนี้ผมจะใช้เป็นหลุมบ่อแล้ววะเอาไว้ เรามอนเดิน ขอเลย แล้วก็มอนกระโดดครับ ไปแล้ว ผมขอสำรวจไอ้ถ้ำใต้ดินก่อนนะ อย่าดิ ส่วนไลฟ์ซิก็ผมจะยังไม่เขียนนะ จะเล่นอีกเบอร์หนึ่งแล้วก็ค่อยเขียน สำรวจ อะไรบ้าง ว่าปักท็อตเลยดีกว่าง่ายดี ปักท็อต เข้าไปไล่ ได้ปักแต่นู่นเลย นี่ก่อนแล้วกัน จะได้สว่างหน่อยครับ แล้วแต่วงจร โอเคเดี๋ยวผม ลงไปนะ โอ้ย ไม่ค่อยดีแล้วมาก สำรวจแล้วดีกว่านะ ในคลิปมันจะแหลกๆหน่อยนะเนื่องจากว่าไอ้โน้ตบุ๊กผมกากมากนะ เพราะบางเดี๋ยวผมอาจจะเปลี่ยนไปหน่อยเพราะผมสลับไมค์แล้วเป็นไมค์ตัวเดิมที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันนะ แต่เมื่อก่อนเลยมั้ง ผมก็เปลี่ยนแป๊บเดียวแล้วก็มาใช้ไมค์เดิมเพราะ เห็นแล้วมันปัญหาเรื่องเสียงรบกวนนะให้แบบ เวลา cast เกมด้วยมันมีเสียงรบกวนนะครับ ก็เลยแบบใช้ไมค์เดิมดีกว่าเสียงมันดูแบบโอเคอยู่ ซึ่งผมไม่รู้ว่าไมค์หูฟังผมกับไมค์ที่ไม่รู้อันไหนดีกว่า รู้สึกว่าไอ้ ดีแล้วแหละ ซื้อมา เราต้องใช้ ตอนแรกเกือบจะขายต่อแล้วแต่ผมไม่ขายดีกว่า ยังเอามายังกลับมาใช้อยู่นะครับ สำรวจไปเรื่อยๆ พอติ่งลงถึงลาวาเมื่อไหร่ผมจะทำการ คลิปนี้ผมจะตีบอสเนี่ยบอสกำแพงนะครับ ตีบอสกำแพงเพื่อปลด hard mode นะอันนี้คือยังไม่ได้ปลด hard mode เลยนะ จริง ปลด เดี๋ยวบอสให้ดู เมาส์ ตัวทีเมาส์ไม่ทำงานโอ้ย HyperX ตาก็ไม่ดี เหมือนว่ายังไม่เจอแล้วเพราะอันนี้คือยัง normal world แล้วยังไม่ hard mode อันนี้ยัง pre hard mode อยู่ ขอสำรวจ จริงๆผมทำหลุมไว้ลงใต้ดินเรียบร้อยแล้วข้างๆไอ้จุดเกิดแล้วนะ ขอสำรวจ jungle ก่อน ป่าดงดิบ เผื่อจะเจอ เขาเรียกว่าไง คาถาที่ ครับเดี๋ยวนี่แหละ ติดอะไรวะ แก้หน่อย โอ้บอกแล้วว่าไม่เอาไม่เอา ไม่ เอา ผมรอ demon แล้วกัน demon spawn เขากว่าจะ spawn ได้ก็นานๆนะ ไอ้หีบนี่ผมไม่มีกุญแจวะ ไอ้เขียวม่วง นี่ เขียวม่วงแล้วก็ค่อยเปิด นี่มัน ไม่ดอก อ๋อเจอแล้ว ทางก่อน เบบี้มอนแล้ว เอาไป ขอฟาร์มอีกนิดนึง โอเคหลังจากที่ผมใช้เวลาเดินไปพักหนึ่งแล้ว รู้สึกว่ามัน ไม่ค่อยเจอมอนผมต้องการนะ บอสแม่ง อยู่จากตรงนี้ โอ้ย โอ้ย มันเคลียร์ของกันนะ โอ้อ๋อ เฮ้ยได้แล้วอ๋อได้ตัดไฟ ดีดีดี ได้ยากันไฟละ นี่นะโอเคเครื่องเท้าหมดแล้ว มันดับบี้เหมือนเวอร์ชันประกอบนะคือแบบตีบอสกำแพงขึ้นฮาร์ดหมดเลยนะ นี่เหมือนเดินกออะไรสักอย่าง อ๋อเอพีตัวนั้นหาย คือไป ตัวไกด์หาย โอ้ยขอก่อน นี่ว่ามีคลิปสั้นๆอ่ะ อ่ะนี่ของแถม ก่อน โอ้ย แล้วก็อะไรวะ เฮ้ย แล้วก็ ไม่เป็น ก็อะไร ผมก็ไม่ค่อยเล่นวะ ไม่ไป เป็นเล่น มันมีปืน ไม่ปืนผมว่าจะไม่ดีกว่า มีปืนยิงทีละสาม เป็น ทีนี้ยอม ก็น่าผม ตอนไปต่อนะ เออ อ๋อใช่ เขาไป พิมพ์สันนะ แล้วถ้าปิดคลิปเพียงเท่านี้แล้วนี่แต่สั้นหน่อยนะเนื่องจากว่าพอดีเล่นเร็วแล้วแอบเล่นมาก่อนหน้านั้นแล้ว จริงๆได้ทำคลิปไอ้สร้างบ้านนะครับแต่ไม่เอาครับ <laughs> เก็บนานเกินก็เสียเวลาอีก กว่าคลิปจะมาได้ก็ผมรู้ ว่า พูดไม่ออก เรามาทุบไอ้เจ้านี่แล้วไอ้ เดมอนเอาเตอร์ เป็นโคแร่โคแบบ ไม่ แค่อะไรเนี่ยอะไรลงไปไร่แดง ไม่ ได้เยอะ แอคโคแบท โลกแอคโคแบท แร่ไฟฟ้านะคล้ายๆดาบโมนามัสตานะดาบไอโคแบท มีแค่นี้ใช่ไหม แต่ที่น้ำดี มีรูปปั้นอีกไหม ผมต้องไปอีกหลุมหนึ่งอ่ะ ตอนนั้นผมที่หลุมนะอ๋อหลุมหนึ่งอยู่นี่ มันมีหลายหลุมนะ โอเคก็มาถึงแล้วนะ มันทำไม่นานแต่ก็นาน ในการสปอน ที่เรามาลงด้านล่างครับ แค่มาทุบไอ้เสาเฉยนะ มีอะไรบ้าง เฮ้ยมันมีหลายทาง โอ้มีสองทาง ดับเบิลทาง หามุกกิ้งก็ได้เหรอ นี่ทุบได้ ให้ผมอันนี้แล้วกัน ทุบเพื่ออะไรไม่รู้ แต่ก็อยากทุบ จะถามแค่อยาก ไม่มีอะไร มันก็แค่โง่ๆแต่อย่าลืมว่าเหลือไว้ด้วยเพราะเผื่อทับบอสอะไรกัน หมดแล้วใช่ไหม โอ้ ทางโล่ง บอกเลยว่าโลมาก ไม่เรียกว่าไมทริกต่อเรียกว่าไมทริก ถ้าเรียกผิดไงก็ขอโทษเลย นั่นแหละ แหลกมาก เดี๋ยวผมจะสอนขอวิธี แป๊บนึงนะ ผมขอจัดของก่อน ไม่บอกแล้วกัน มันจะมีบั๊กหนึ่งข้างนี้มาที่เหมือนแต่ก่อนนะที่วิธีบั๊กเป็นแบบโคตรยาก โอเคผมไม่เคยทำนะ1.4แต่กูไม่เข้าใจว่ามึงหาวิธีทำบั๊กได้ไง ไม่เข้าใจจริงๆเลย เอาเก็บที่เรียกบอส ที่อยู่ตรงนี้แล้วที่เรียกบอส ไป เดี๋ยวก็อ่านนะ ผมได้เก็บไว้ในนี้ นั่นที่เรียกบอสนะ บอสสามตัวก็มีนะแต่ผมจะยังไม่เรียกตอนนี้นะเดี๋ยวค่อยเรียกคลิปหน้าแล้วกันก็เอาไว้แบบคลิปรวมถล่มบอสเลย บอสกำ ก็ว่าเอากักไว้แล้วก่อนนะ เป็นไป สองคน เอ๊ะ ขอไปก่อน โอ้โห เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นสาย summon แล้วกันเพราะผมไม่ค่อยได้เล่นสาย summon เลยนะเรียกว่าไม่เคยเล่นดีกว่าแต่สาย melee Ranger แล้วก็ mage magic คือเวทนั่นแหละ ปีกปีกอย่างผม ไม่นี่แล้วก็ ไปหาปีกใหม่ ซึ่งตอนนี้ผมยังตี Moon Lord ไม่ได้เพราะ <laughs> ยังไม่ได้ปลดอันนั้นเลยครับยังไม่ได้ตีโกเลมแล้วก็ตีบอสส่วนนั้น ก็เลยแบบยังไม่สามารถตีบอส Moon Lord ครับ เอาไป เดี๋ยวไม่ใช่15นี่นะ ลืม ไปฟาร์มทีหลัง อ้าว อันนี้เก็บไว้ ลกหูลกตาหน่อยแล้วเอาเข้าใจ แล้วก็ ฟาร์มเห็ด มัสรูม ผมจำว่าผมทำตรงนี้ จริงไม่ไกลหรอกครับ เดี๋ยวได้ย้ายแล้วย้ายไปอยู่บนสวรรค์ ไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ แต่ด้านล่างก่อน ก็ อีก มันจะเสียเวลาหน่อยเพราะระบบกากมาก ไม้ต้องตัดนี้ เดี๋ยวผมจะพาทำฟาร์มมันต่อละ ต่อที่เอาไว้เรียกไอ้บอสปลาฉลามหมูแล้ววิโรจน์ ตอนนี้ผมทำไม่ทำเลย เดี๋ยวได้ทำแน่ตอน ขอทำรอบนอกแล้วกัน ถ้าทำในคลิปมันจะยาวคลิปจะยาวเกินไปนะ เขาบอกก่อน ทำอันนั้นเลย <laughs> ได้ตั้งนาน พอแล้ว โอ้ย เหลือเยอะเดี๋ยวเสีย คือของก็จะมีน้อยอยู่นะ คุณ ยังไม่มีไอ้ เรียกว่าไงต้องตีบอสแพนเทอร์ล่าหรือบอสดอกบัวนะ คลิปนี้ก็สั้นๆนะ จริงๆจะเอาให้มันยาวกว่านี้แต่ไม่เอาครับเดี๋ยวคนดูง่วงนอนก่อนเพราะช่วงนี้ผมทำคลิปแบบ ยังไงอะ ว่าคอนเทนต์ผมมันไม่ค่อยมีนะหรือก็คือ cast เกมโง่ๆแล้วก็ลง YouTube ไปอย่างนั้นนะ ผมที่คอนเทนต์ไม่ค่อยได้เลยครับก็ ออก ดูได้ cast เกมแล้วคือเกม Castle Crashers ผม ถามว่าผม cast ตอนไหนครับอันนี้ผม จะพูดไงดี ผมก็ไม่ cast แล้วเราได้ cast อีกทีก็นู่นแล้วเราได้คอมใหม่ทีเดียวแล้ว ก็คือผม เอาหีบตรงนี้อย่างเป็นที่เก็บของชั่วคราวนะอันนี้แมวผมก็การวางของยังไงก็สามารถทำได้หมดแล้วเรียกว่าอะไร ทำเป็นบ่อว่าเอา บ่อเรา ตรงนี้จะเป็นที่ตกปลานะ ปล่อยเรามาอีกนี้ อันนี้คือทางลงใต้ดิน นี่ไว้นะ แล้วผมจะทำที่สู้บอสด้วยนะทำที่สู้บอส แล้วนี่เป็นลานกว้างเลยนะ ก็ข้างๆจะเป็นไอ้ที่ฟาร์มบอสกับหัวนะ ไอ้ตรงนี้คือ <laughs> ผมรู้แล้วจะทำเป็นอะไรผมทำแบบฟาร์มแบบนี้มาก่อนนะ คือผมนึกออกจริงอะ สวยงามอยู่แล้ว ถ้าเดินจากแต่นู่นนี่ พอมาเดินผมก็ น่าจะนานนะก่อนทางก็ผมทำต่อเพิ่มให้ ต่อเพิ่มแล้วก็ยาวอย่างนี้นู่นนะ มันจะไกลมากครับ ว่ามันอันนี้ผมเล่นโลกใหญ่แบบใหญ่เต็มสูงนะครับ แล้วมันจะไกลหน่อยนะ ก็ใหญ่จริงนะ ใหญ่แต่ก็ดีอย่างหนึ่งคือมันทำอะไรได้อะไรอย่างครับ ก็เราสามารถสำรวจได้ไกลขึ้นนะ ก็ dungeon ตรงนี้เดี๋ยวดู dungeon นี้เดี๋ยวผมได้ลงเข้าไปแล้วหลังจากที่ผมตีอันนี้คือผมตีบอสกระโหลกนะแต่ผมไม่ได้ทำให้ดูนะเสียใจด้วย ตีมาก่อนแล้ว โอ้ตรงนี้จะเป็น ทะเลสาบนะผมทำบ้านทะเลสาบไปตรงนี้ละ นี่คือยังทำไม่เสร็จนะ ไปทำหน้าแล้วกันขอตัดคลิปไว้ดีเท่านี้ก็นะครับผม แป๊บนึงนะ ดูนะครับโอเค น่าเร็วแล้วนะว่าน่าจะทำหน้า เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าละกันนะแต่ผมได้เล่นต่อเลยนะครับซึ่งผมจะยัง เล่นต่ออยู่